Easy go.
สวัสดีครับกับผม KeandeeProgame นี่ครับผม วันนี้นะ เราอยู่กับเกม Minecraft ภาค 1.12.2 ครับผมกับเซิร์ฟเวอร์เซ็กสินนั่นเองนะครับผม แล้วก็อยู่ใน แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นbedwar นะครับผมอ้อวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับคือ อยู่
BGZ TV คนเดิมอีก แล้วนะครับผมอ่ะ
โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
ไปกันเลย
โอเค โอเค แบบไหนกันดี เอาอันนี้ครับทุกคน เอาอันนี้เข้าอันนี้เลย
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เข้าเลย
เอาคนเต็ม
อ้าว คนเต็มแล้ว ไม่ทันแล้ว เร็วจัด
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาให้นะ หาฝั่งสุดแสบ
เอาแบบ 8คนนะพี่ที่มันยัง อันนี้เข้าเลยพี่เข้าเลย
ไม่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 มันมีแค่นิดเดียวนี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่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 
ไหน
นี่นี่นี่อันนี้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 
เข้าเลยงั้นเข้าเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เข้าเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เข้าเลย
cannot อันนี้อ๋อ
เข้ามายังพี่เข้ามายังตอนนี้มัน5/8แล้ว
เดี๋ยวนะ มีเข้าไม่ได้
ทำไมอะ
โอเคเข้าได้แล้วไหนน้องอยู่ไหน
กดสี เอาสี เอาสี เอาสีฟ้า
ฟ้าอ่ะ
โอเค เราอยู่ด้วยกันที่พวกเรานี่พวกเราคือคล้ายๆ
โอเค
เหมือนเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับทุกคน แต่ไม่ใช่นะ
แต่ skin ไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละนะฮะ ตอนนี้ผมได้ทำการไปเปลี่ยน skin มาไปทีเรียกเหรออ่ะตก
มา
อ่ะ
พี่ผมจะอยู่บ้านเฝ้าเตียงเอง เดี๋ยว พี่มาเอาทองแดงพี่ไปไหนอะ
อุ้ยเดี๋ยวเกม bug เกม bug
ไม่มาเอาทองแดงเหรอ potion เอา potion มา จะกระโดดทำไม พี่อยู่นิ่งๆก็ได้นี่
แลกของตรงไหนนะที่พี่ลืม
ตรงนี้นี่ NPC นี่
อาวุธ iron หนึ่งโอเค ทองยังไม่ได้ทองต้องการทอง
ต่อไปตรงกลางก่อนต้องต่อไปตรงกลางก่อน เพื่อถ้าต่อเป็นคนแรกก็จะสบาย
ขอซื้อบล็อกก่อน
อ้าว ไม่ทันแล้วเขามีสีเขียวไปต่อมาแล้ว
โอเคพี่ได้บล็อกมาแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เราต้องคุมที่นอนไว้ของเราไว้ก่อน
โอ้ยแหลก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 อุ้ยสีแดงกำลังจะต่อมา
พี่มีดาบเอาไหม เหมือนเมนเผาศพเลย
สีเขียวหนึ่งคนตายด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้น่าจะตกจากความสูงตาย
อืม สีแดงอยู่ข้างหลังน้องน้องน้องข้างหลังข้างหลัง
สีเหลือง สีเขียว
มานี่มานี่ขอตีหน่อย มันหนีไปแล้ว แล้วเรา
พี่อุ้ยผมได้ทองแล้ว เดี๋ยว ต้องรีบกลับไปที่บ้าน
ธนูธนูธนูมันยิงธนู กลับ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 พี่จะตายแล้ว
ผมได้เพชรแล้ว
พี่จะตายโอ้ยแหลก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  เกือบตายแล้วน้อง
ตกใจหมด ก็คิดว่าตาย
ผู้โยมดูเรื่องผมสิ นี่เก็บมาเลย
ผมมีเพชรอยู่อ่ะพี่ผมขอใช้เพชรโดยพลการนะ
ได้ ทองเอาทองได้มาแค่อันเดียว อาวุธ ชุดเกราะยุทโธปกรณ์ ที่ขุดเอามาสักอันหนึ่งแล้วกัน อาหารอาหารอาหาร นี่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 ไม่ได้หรอลืม ไอรอนสองปั๊บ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 
เดี๋ยวผมไปกันเตียงก่อนนะพี่
น้อง
ว่า
มานี่มานี่มานี่ เอาแอปเปิลทองไปหนึ่งสองสาม อาหารอาหาร เอาอาหารเอาอาหาร
ผมขอไปกันเตียงก่อนแล้วกันนะ
โอเค
ต้องการจากด้านในออกมาก่อน
obsidian
เอา
หลายอันเลย
ไอ้พวกรอบๆเนี่ยมันต้องเป็นของดีเท่านั้น ด้วยอันนี้ไม่เอาหรอก
ธนูพี่อยากได้ธนูอ่ะ ต้องการทองสามก้อน ทองสามก้อนทองสามก้อน เดี๋ยว บล็อกอันนี้ทำอะไรได้
พี่ขุดเอาแล้วมันจะมีโอกาสได้ของดี แต่ว่าก็จะมีโอกาสได้ของไม่ดีด้วย
เนี่ย อุ้ย เมา
มันมีโอกาสที่เราจะได้ทัน
ด้วยพี่
เฮ้ย มี เฮ้ย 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 สีอื่นสีอื่น
เออ จบแล้ว
โอ้วิ่งเลย
จ้า
วิ่งเลย เอ๊ะ
เราแพ้แล้วน้อง ออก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  เข้าใหม่เข้าด่านใหม่
อัศจรรย์ใจมากครับทุกคน
ฮะ เคลลี่เคลลี่เคลลี่อยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
เอาอันไหน
มานี่นี่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ นี่เซิร์ฟที่พี่กำลังขุดอ่ะ
ไม่ได้ เกมมันเริ่มไปแล้ว
เออนี่นี่นี่ นี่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 
อันนั้นก็เริ่มไปแล้ว
ห้าคนนี่นะ
เริ่มไปแล้ว
แล้ว4/8นี่เหรอเริ่มไปแล้ว
เริ่มไปแล้ว 0/8 พี่
อยู่ไหน
0/8
ไหน
อันนี้
ไหนน้องอยู่ไหน เออที่ไหนไหนไหน0/8 ขุดนี่โอเคก็เข้าไปเข้าไปพี่เข้าไปแล้ว
นี่
พี่ขอสีแดงแล้วกัน โอเค อ่า อยากเล่นปลากลัวไหมครับอ่ะน้อง น้อง
มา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 
<coughs> หนึ่ง ทองพี่เอาของอยู่ไหน เอาของตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
โอเค
เตียงอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ อุ้ยไอ้ธนู
จริงเหรอ
infinity สุดยอด
เยี่ยม โอ้ยแหลก
ได้น้ำยา ยาแห่งความคล่องแคล่วเอ้ย
นี่ไงโอ้ โอเค
โอ้ยเมาอีกแล้ว
เตียงอยู่ข้างล่างผมเข้าใจแล้ว
ต้องมีอันนี้นะ มีอันนี้ไหม เดี๋ยวพี่ได้พี่แอปนะ NPC อยู่ไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในนี้แหละ
พี่ต้องการดาบ บล็อกนี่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 ไป เตียงอยู่ไหนเตียง
ข้างล่าง
ตั้งให้หนาเลย
ความบล็อกเนี้ยมันไม่ดีหรอกมันต้องใช้อีกบล็อกหนึ่ง ช่างมันเถอะอะไรก็ได้
ใช่ไม่ต้องเอาออกซิ อุดให้ลึก อุดให้มันคิดว่าได้เยอะที่สุดเลย
เอาให้มันทุกด้านนะพี่อย่าให้มันเป็นด้านไหนด้านหนึ่งนะ
นี่คือนี่แหละ เดี๋ยวพี่โดนขัง โอเคปะ เดี๋ยวมีคนตอบมาหาเราวะเนี่ย มันดูยังไงเนี่ย
ผมจะไปเกาะกลางแล้วนะพี่จะไปด้วยกันไหม
มาเดี๋ยว
โอ้ยแหลก
น้องอยู่ไหน ลงมา
ถ้าต่อตรงมันจะโดนไอ้นี่ง่ายนะ พี่มีธนูอยู่กับตัวไม่ใช่เหรอ
งั้นน้องต่อเดี๋ยวพี่เรา คุ้มกันให้ ปี อุ้ย อุ้ยน้องระวังนะลุง น้องระวังข้างหลัง อุ้ยกระตุก อ้า
ยังไม่ตายใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง
มีบล็อกพาตัวเองขึ้นมาได้ไหม ฮะพี่ โอ้โอ้ ออกไปออกไป โอ้ผมโดนฆ่าตาย มาต่อกันดีกว่าครับทุกคน
มันติดอะไรเนี่ยน้องทำไมพี่ยิงธนูไม่ได้ เอามันติดอะไรเนี่ย เนี่ยน้องมันติดอะไรไม่รู้อะ มันยิงไปไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวโดนยิงหนีก่อน ออกไปหาไปเอาของไปเอาของ โอ้ทำไมทางมันซับซ้อนจังเลย น้องเตียงนอนอยู่ทางไหน
ข้างล่าง
ทางโคตรซับซ้อนเลย โอ้ย อุ้ย
ใครทำอะไร
ระเบิด พี่ขุดอันนี้แล้วมันได้ระเบิด ของหายหมดเลย อุ้ยอ้าว
สีเขียว
พี่เขียวขุดของเราเหรอ
ไม่ใช่สีเขียวแตก
อ๋อ ได้เลย ไปเช็ค เอาไปเช็คมาเพื่อ
จุดไฟเผาเพื่อนไง
พี่ลืมเปิดเอ๊ะอนิเมะปิดไว้เพื่อกัน แหละ
การไม่เห็นมีทองเพชรเลย เนี่ย อันนี้ไง
อุ้ย ติดไฟติดไฟ อุ้ยซื้อเกาะซื้อเกาะ
โอ๊ยตาย
น้องพี่จะตายเอาของไปที่ โอเคโอเคไม่ตายละ โยนไปเอาของมาให้พี่เร็วพี่จะไปซื้อของ
ไม่มีพี่ไม่ให้เลยผมเลย
น้องของให้กันไม่ได้
ให้ได้แต่ว่าผมรับไม่ทัน
อ๋อ
เมื่อกี้สีอะไรไม่รู้ทำร้ายผมอะ ผมจะไปทำร้ายพวกมันคืนละ สีฟ้า
ต้องมีทองนะ <coughs> น้องน้องเขียนดี
ไปเกาะกลางพี่
เขียนดีเขียนดี
เกาะกลาง
นั่นแหละ มาเอาดาบมาเอาดาบน้องมีดาบอยู่ใช่ไหม
ผมมีไม้สติ๊กอะพี่ไม้สติ๊กอะ
นูพี่ขาย
แต่ผมกำลังจะมาตี อ๋อผมว่าน่าจะเป็นสีเหลือง เฮ้ยสีเหลืองโดน
สีเราสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมันอยู่ฝั่งไหนนะน้อง
ของเราไม่ได้อยู่ของเราอยู่สีแดงไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ฮะพี่ฝั่งเราอยู่สีแดง
นั่นแหละสีน้ำเงินมันอยู่ฝั่งไหน
ถ้าแดง
อุ้ยตายจะตายจะตาย
เหลือเหลืองคนที่ยังไม่ตาย
น้องพี่ตายช่วยด้วย ไม่มีบล็อกต่อขึ้นไปเลย <coughs> โอ้ยจะตาย
โอ๊ยธนู
น้องพี่โดนตีเดียวพี่ตายเลย
อ้าวสีแดงแตกแล้วเหรอ
อ้าว
โอ๊ยไฟ
น้องพี่ได้
ไฟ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 
เอาบล็อกขึ้นมาต่อให้พี่หน่อย
ผมบอกว่าสีแดง ถูกไอ้นี่ไปแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมแล้วก็ช่องกดติดตามช่องของน้องเขียนดีด้วยนะครับ
โอเคครับ โอเคครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเขียนดีโปรเกมด้วยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ